แปดบาท
สี่ขวดจักบาท
สี่ขวดร้อยสิบสองบาท
ทิชชู่มีบ่เสียทิชชู่
ได้อย่างแน่นอนละ
ที่ทางตะวันตกนะครับขอเชิญ
ได้แถมถ้วย
แถมถ้วย
ถ้วยใบหนึง
นะครับให้เจ้าของรถนะครับ
ถ้วยใบหนึ่ง
แถมฮอดคู่
แถมเอา
ที่ ขับบอนอ
ถูกคนไม่ได้แถม
ที่สำคัญได้ลุ้นรางวัลพร้อม
รถของ บอนอ
รุ่นรางวัล
บนเวทีหมุนคือกวางสลากนี่ไอ้
เก้าสามเก้านะครับได้เป็นเจ้า
หมุนก็กองสลากนี่
จับขึ้นมาสามรางวัลคือผู้
นะครับ แต่อาของเฮา
จะมาเด้อเมียขายของอีกสักวัน โอ้ยถ่ายรูปสักวันเพิ่นเหมาตั้งว่าสองชุดผุนตัวนี้
ถ้านะครับของมา
นี่หลานสองคนอยากได้ถ้วยสองใบตาย
ได้
ว่าจากไหนเขา
แล้ว
มาบุญฉลอง
อีเมต้องซื้อสอง
ซื้อสองชุดได้ถ้วยสองใบได้
ที่
เอาจังซี่คันนี้แม่เจ้า
ไหม
ก็ที่เป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่เป็นน้อง
ชุดเดียวซื้อถ้วยใบนึงแล้วกระทุบแบกกุ้ง
นะครับหมายเลขนะครับกน
เออต้องมาเห็นจากปลาใส่ตัน
จากปลาใส่ตันเป็นโต
เออ
หกแปดศูนย์สอง
จังไหนเป็นโตคือปลาโรสติพี่น้อง
มันเป็นตัวเจ้าที่เลย
เป็นรถของผู้ใดก็ขอเชิญย้ายออกไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าทางรถไปกับ
ตันมูรูอยู่นี่เห็นบ่นี่ปลาใส่ตัน
ไอ้ผู้นั้นได้เครื่องใส่ไฟฟ้า
กน
เครื่องใช้ไฟฟ้ามีอย่างเนี้ยมันเอามาแจกไป
มีพัดลม
มีพัดลม
บอกบ่ผสมสีบ่ใส่ผงชูรส
ที่ อาจจะเขามาเนาะเอาไปรางวัล
เออ
หมักน้ำปลาแท้บ่มีสารเจือปนหยังทั้งสิ้น
นะครับ อาจจะเป็นรถนะครับ
ตายแล้วล้างทุนหายเฮ็ดจังไหนก็สิบ่ได้แยกปากบ่บาด
ก็ขอให้คนบุญนะครับเป็น คือ
เอาอีเมเมเม
นำบุญนำส่งพี่น้องของเฮาให้เป็น
ร้อยสิบสองบาทแม่เอ้ยขวดละสามแปดบาทใจจะมาถือกัน
สุขคนเจริญตลอดไป
บ่แม่นดอก
น้ำปลาตาคนแบบกุ้งผลิตจากปลาไส้ตันแท้จากทะเล
สาลาย
ครับ
ปลาทิโต้น้ำปลา
น้ำปลาแท้มาจากระยองผมนี่
ผู้อยากไปซื้อน้ำร้านค้าทั่วไป
มีจัดจำหน่ายทั่วประเทศ
จัดจำหน่ายแต่ว่าราคาขวดละสามสิบห้าบาท
ถึงสามทุ่มบ่เนาะหมอลำสิขึ้นบ่เนาะหลับแล้วหาวหลาย
มือนี้เฉพาะพิเศษพี่น้องหมอลำ
เอามาเหมาเหมาเหมา
เออ
ขวดละยี่ซ้ำเอาจะมาโสกันได้เสีย
น้ำปลา
ตายแล้วล้างทุนหายเฮ็ดจังไหนก็สิบ่ได้แยกปากบ่บาด เอาอีเมเมเม ร้อยสิบสองบาทแม่เอ้ยขวดละสามแปดบาทใจจะมาถือกัน
น้ำปลา
ตายแล้วล้างทุนหายเฮ็ดจังไหนก็สิบ่ได้แยกปากบ่บาด เอาอีเมเมเม ร้อยสิบสองบาทแม่เอ้ยขวดละสามแปดบาทใจจะมาถือกัน
บ่แม่นดอกสาลาย
ปลาตาคนแบบกุ้งผลิตจากปลาไส้ตันแท้จากทะเล
ครับ
ปลาทิโต้น้ำปลา
น้ำปลาแท้มาจากระยองผมนี่
ผู้อยากไปซื้อน้ำร้านค้าทั่วไป
มีจัดจำหน่ายทั่วประเทศ
จัดจำหน่ายแต่ว่าราคาขวดละสามสิบห้าบาท
ถึงสามทุ่มบ่เนาะหมอลำสิขึ้นบ่เนาะหลับแล้วหาวหลาย
มือนี้เฉพาะพิเศษพี่น้องหมอลำ
เอามาเหมาเหมาเหมา
เออ
ขวดละแม่เนาะโอ้ย
แต่ มี
จะแม่นคุ้มค่ามาถาแต่แม่เม่นก็ได้เบิ่งหมอลำโอ้ยหมอลำคือมีบุญได้นั่งฉาดน้ำอีแม่แต่ว่า
เอาเงิน คุณเดหาเอาปีได้มาห่วง
อันหนึ่งสอง
น้ำปลา
ตายแล้วล้างทุนหายเฮ็ดจังไหนก็สิบ่ได้แยกปากบ่บาด เอาอีเมเมเม ร้อยสิบสองบาทแม่เอ้ยขวดละสามแปดบาทใจจะมาถือกัน
ไอ้ได้แม่มันตอดก้นขวดนี่ตัวนี้
หาแถวแล้ว
ฮักแถวอะไรปี
เอาถ่ายรูปให้จะไปเอง
เอาใส่ละ
ถ่ายรูปไปอีเมโอ้ยมือนี่จะได้จะได้
เอามาแม่เดี๋ยวไทยให้มาคาไทย
ขาวหาด
ไอ้เบิ่งหมอลำไก่สีทางแม่เนาะมึงซ้ำเอาจะมาโสกันได้เสียเจ้าตีฮอดตีนาผู้เด้
เป็น ควบเป็นปรารถนา ดังที่
ร้อยเศร้าจะไหนผู้ข่อยกระลุกทุ่นตัว เอาเงินมาทอนเพิ่นเองเพิ่นมีแม่นหมื่นผู้เด้นี่
หากเยี่ยมมาบอก ที เป็น
เจ้าตีฮอดตีนาผู้เด้
ควบเป็นปรารถนา ดังที่
ร้อยเศร้าจะไหนผู้ข่อยกระลุกทุ่นตัว เอาเงินมาทอนเพื่อแม่เพื่อที่แม่นมื่นผุดได้นี่
หากเยี่ยมมาแบบทันที
บ่แม่นดอก
น้ำปลาตาคนแบบกุ้งผลิตจากปลาไส้ตันแท้จากทะเล
สาหร่าย
ครับ
ปลาทิโต้น้ำปลา
น้ำปลาแท้มาจากระยองผมนี่เอา
ที่ ขับบอนอนะครับ
ถูกคนไม่ได้แถม
ที่สำคัญได้รุ่นรางวัลพร้อม
ของ บอนอ
รุ่นรางวัล
บนเวทีหมุนคือกวางสลากนี่ไอ้
เก้าสามเก้านะครับได้เป็นเจ้า
หมุนก็กองสลากนี่
เด้อ
จับขึ้นมาสามรางวัลคือผู้ปั่นกัน
นะครับ นะครับพาลูกพาหลานนะครับพาของพาเม
ผู้ป่วยปั่นกันกับหลาน
พูดพูดถ้าพูดกันสิโอ้ย
มาเดินทางมา
จังไอ้ผู้นั้นได้เครื่องใส่ไฟฟ้า
บอนอ
เครื่องใส่ไฟฟ้ามีอย่างเนี้ยมันเอามาแจกไป
มีพัดลม
มีพัดลม
ไอ้ผู้นั้นได้เครื่องใส่ไฟฟ้า
บอนอ
เครื่องใส่ไฟฟ้ามีอย่างเนี้ยมันเอามาแจกไป
มีพัดลม
มีพัดลม
แต่ตาของเฮา
จะมาเด้อเมียขายของอีกสักวัน โอ้ยถ่ายรูปสักวันเพิ่นเหมาต่างว่าสองชุดผุนตัวนี้แม่เนาะโอ้ย
มังแก่โหมานี เอาเงินของคุณพ่อคุณแม่
ยังแม่นคุ้มค่ามาถาแต่ไม่เม่นก็เลยเบิ่งหมอลำโอ้ยหมอลำคือมีบุญได้นั่งฉาดน้ำอีแม่กันแต่ว่า
เอาเงินของคุณพ่อคุณแม่หอบเอาปีได้มาห่วงทานที่เขาบังได้ที่นั่งงานทั้งสิ้น
อันหนึ่งสองแม่ ก็แม่นคือสิเบิ่งใกล้แต่สิบ่เห็นหนวดหมอลำสิบาท
ส่วนคุณพ่อคุณแม่ผู้ใจดี
อย่าเบิ่งกันเอาพี่น้องทางพี่
กับพลัง
เหลือล่าง
มาท่านใดเนี่ยนะ
ที่
สุดท้าย
พี่น้องทางนี้บัดนี้
กระดาษตะวันตกนะครับรถของเฮาได้ขีดนะครับ
เอาบ่ก็แม่ เอาก่อนได้มันจบ
ทางเป็นที่เป็นใจได้ต่อมาเนาะ
ปัญหาฟังอยู่เทิงเวทีผุนละเนาะ
ก็ที่
บ่ผสมสีบ่ใส่ผงชูรส
เอาไปเขามาเนาะเอาไป
เออ
มักน้ำปลาแท้บ่มีสารเจือปนหยังทั้งสิ้น
นะครับ เอาไปรถนะครับ
เอาพี่น้องทางพี่มาท่านใดเนี่ยนะ
เหลือล่างสุดท้าย
ที่
พี่น้องทางนี้บัดนี้
กระดาษตะวันตกนะครับรถของเฮาได้ขีดนะครับ
เอาบ่ก็แม่ เอาก่อนได้มันจบ
ทางเป็นที่เป็นใจได้ต่อมาเนาะ
ปัญหาฟังอยู่เทิงเวทีผุนละเนาะ
ก็
บ่แม่นดอก
น้ำปลาตาคนแบบกุ้งผลิตจากปลาไส้ตันแท้จากทะเล
สาหร่าย
ครับ
ปลาทิโต้น้ำปลา
น้ำปลาแท้มาจากระยองผมนี่
มีกับทุกกระไดเป็นคนให้กระมังมี
มันเป็นอย่างไรแม่มือนะพวกมันกันนะ
เอาซื้อมาจูดน้ำของอีเมล
หักเนื้อสัตว์ใน
นะเดี๋ยว
คือรุ่นรางวัล
โลกมนุษย์นี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่เดี๋ยว
สามสิบสี่สิบ
มีเสียเพื่อหน้าเพื่อตา
จะขาพนักงานก็บริพนักงานเท่าปลาไหลปันไหนครับ
จงสลายไปตามอ่อนนะครับ
ขอบคุณนะแม่เด้องามบ่
นี่ดี
นะครับกับพ่อกับแม่ของเราผู้ใจบุญได้นำรถมา
ตอนนี้เป็นแม่ค้าได้แม่ว่าเป็นหมอลำเด้นี่
ให้มางานด้วยจิตใจใส่ศรัทธาของพ่อของแม่ที่ได้
จ้า เอาถ้วยสองใบ
มาเดินนะครับพาลูกพาหลานนะครับพาของพาแม่
ปั่นกัน ผู้ป่วยปั่นกันกับหลาน
พูดพูดถ้าพูดกันสิโอ้ย
มาเดินทางมา
จังเจ้ากินฮอดปีหน้าผู้ได้นี่
ใจได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ดังที่สรรหามา
ร้อยเช้าแค่ไหนผู้ข่อยกับลุงทุนตัว
เพียง
เอาเงินมาทอนเพื่อแม่เพื่อที่แม่นมื่นผู้ได้นี่เอาหุงเข่า
หากเยี่ยมมาแบบทันที
หม้อหุงเข่า
กาน้ำพร
กาน้ำพร
ตู้เย็นบ่ได้เอามา
โอ้หาสแต็กอีก
อาจจะฟังรถของเราเนาะ
เอาไปทางนี้ต้องคนปฏิว่าน้ำปลาตาคนแบกกุ้งเอากุ้งเฮ็ดบ่แม่น
อาจจะทาง เป็นเป็นไป
โอ้เมียน
คันเอากุ้งเฮ็ดเขากับว่าน้ำกุ้งต้นแล้ว
เอา
ครับครับพอ
อันนี้เอาน้ำปลาเอาปลาเฮ็ดเขาจะว่าน้ำปลา
เนี่ยครับเพชรจากปลาใส
แต่ว่าเป็นตาคน
ทางนะครับของมานะครับ
มีหลานสองคนอยากได้ถ้วยสองใบตาย
ได้
ว่าจากไหนเขา
แล้ว
มาบุญฉลอง
อีแม่ต้องซื้อ
นะครับ
ซื้อ
สอง
ที่งานประเทศใน
สองสุดได้ถ้วยสองใบได้ไหม
เอาจังซี่คันนี้แม่จะเอาชุดเดียวซื้อถ้วยใบนึงแล้วกระทุบเอาหุงเข่า
ครั้งนี้ ก็จะเป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่เป็นน้อง
หม้อหุงเข่า
กาน้ำพร
กาน้ำพร
ตู้เย็นบ่ได้เอามา
โอ้หาสแต็กอีก
อาจจะฟังรถของเราเนาะ
เอา
อาจจะทาง
ไปทางนี้แบกกุ้ง
นะครับหมายเลขนะครับปน
เออต้องมาเห็นจากปลาใส่ตัน
จากปลาใส่ตันเป็น
เออ
หกแปดศูนย์สองนะครับ
โตจังไหนเป็นโตคือปลาโรสติพี่น้อง
มันเป็นตัวเจ้าที่เลย
อาจจะรถของผู้ใดก็ขอจัดการออกไปเรื่อยๆนะครับ
ตันมูรูอยู่นี่เห็นบ่นี่ปลาใส่ตัน
เออ
เพราะว่าทางรถเป็นอาทิตย์ปน
ไอ้ผู้นั้นได้เครื่องใส่ไฟฟ้า
เครื่องใช้ไฟฟ้ามีอย่างเนี้ยมันเอามาแจกมาเนี่ย
มีพัดลม
มีพัดลม
ครับทางทาง
เอาพี่น้องทั้งทีมาท่านใด
เหลือล่าง
ประตู
เนี่ยแต่พี่น้องทั้งนี้บัดนี้
สุดท้าย
ด้านตะวันตกนะครับรถของเราได้ที่นะครับทาง
เอาบ่ก่อนแม่
ขยะ
เอาก่อนไหนมันจบ
ทางเจ้าหน้าที่เป็นแจกได้ต่อมาเนาะ
กระถาฟังอยู่เทิงเวทีผุนละเนาะ
แล้วก็เป็นต่อมานะครับของพวก
อยากไปซื้อน้ำร้านค้าทั่วไป
มีจัดจำหน่ายทั่ว
อนุเคราะห์
จัดจำหน่ายแต่ว่า
ประเทศ
ถึง
อาทิตย์
ราคาขวดละสามสิบห้าบาท
สามทุ่มบ่เนาะหมอลำสิขึ้นบ่เนาะหลับแล้วหาวหลาย
เมื่อนี้เฉพาะพิเศษพี่น้องหมอลำ
เอามาเหมาเหมาเหมา
ขอพวกอนุเคราะห์เนาะ
เออ
ขวดละ
แจกกับตาของเรา
จะมาแล้วเมียขายของอีกสักวัน โอ้ยถ่ายรูปสักวันเพิ่นเหมาต่างว่าสองชุดผุนตัวนี้ถ้าคนปฏิว่าน้ำปลาตาคนแบกกุ้งเอากุ้งเฮ็ดบ่แมน
โอเมียน
คันเอากุ้งเฮ็ดเขากับว่าน้ำกุ้งต้นแล้ว
เอา
ครับครับพอ
อันนี้เอาน้ำปลาเอาปลาเฮ็ดเขาจะว่าน้ำปลา
เนี่ยครับเฮ็ดจากปลาสัตว์
แต่ว่าเปลี่ยนตาคน
มีกับทุกกระไดเป็นคนให้กระมังมี
มันเป็นอะไรแอนมือนะพวกมันกันนะ
เอาซื้อมาจูดน้ำของอีเมลคือ
หาทำใน
เดี๋ยว
รุ่นรางวัล
โลกมนุษย์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สาม
นี้มีเสียเชื่อมากเพียงตาย
แม่เดี๋ยว จะถามพนักงานก่อนบริพนักงานเขาปลไหลบันไดครับ
จงสลายไปจาก
ขอบคุณนะแม่เด้องามบ่ซ้ำ
หาที่เลือก
อาจจะมาโสกันเด้อเสียงบ่ผสมสีบ่ใส่ผงชูรส
ง่าย อาจจะเป็นของบ้านเนาะอาจจะ
เออ
มักน้ำปลาแท้บ่มีสารเจือปนหยังทั้งทั้งคนปฏิว่าน้ำปลาตาคนแบกกุ้งเอากุ้งเฮ็ดบ่แม่น
อาจจะเป็นรถ
โอเมียน
คันเอากุ้งเฮ็ดเขากับว่าน้ำกุ้งต้นแล้ว
เอา
ครับครับพอ
อันนี้เอาน้ำปลาเอาปลาเฮ็ดเขาจะว่าน้ำปลา
เนี่ยครับเฮ็ดจากปลา
แต่ว่าเปลี่ยนตาคนซ้ำ
หาที่เลือก
อาจจะมาโสกันเด้อเสียง
เอา
ที่ บอนอ
ถูกคนไม่ได้แถม
ที่สำคัญได้รุ่นรางวัลพร้อม
ของ บอนอ
รุ่นรางวัล
บนเวทีหมุนคือกวางสลากนี่ไอ้
เก้าสามเก้านะครับได้เป็นเจ้า
หมุนก็กองสลากนี่พี่
เด้อ
จับขึ้นมาสามรางวัลซื้อผู้อยากไปซื้อน้ำร้านค้าทั่วไป
นะครับ ขอมา ของพวกอนุเคราะห์
มีจัดจำหน่ายทั่วประเทศ
จัดจำหน่ายแต่ว่า
ถึง
อาทิตย์
ราคาขวดละสามสิบห้าบาท
สามทุ่มบ่เนาะหมอลำสิขึ้นบ่เนาะหลับแล้วหาวหลาย
เมื่อนี้เฉพาะพิเศษพี่น้องหมอลำ
เอามาเหมาเหมาเหมา
ขอพวกอนุเคราะห์เนาะ
เออ
ขวดละ
อนุเคราะห์นะครับกับพ่อกับแม่ของเราผู้
นี่ดิ
ตอนนี้เป็นแม่ค้าได้แม่ว่าเป็นหมอลำเด้นี่
ใจบุญได้นำรถมา พนักงานด้วยจิตใจใส่ศรัทธาของพ่อของแม่ที่ได้
จ้า เอาถ้วยสองใบ
มาเดิน
บ่แม่นดอก
น้ำปลาตาคนแบบกุ้งผลิตจากปลาไส้ตัน
สาลาย
เนี่ย
แท้จากทะเล
ครับ
ปลาทิโทน้ำปลา
น้ำปลาแท้มาจากระยองผมนี่
พูดได้
น้ำปลาออร์แกนิกตัวนี้
ออกแกนนี้กันยังมา
บอนอนะครับบอนอเก้าสามเก้านะครับเป็นของรถ
พี่น้องเปิดใจร้องที่เมืองบัติติใจได้บาทนี่
ครับพี่น้อง
ขอเรียนเชิญออกไปทางรถเนาะ
เออที่ได้น้ำหาแล้วบาดนี้อยากไปซื้อน้ำหางสรรพสินค้าอยากหุงเขา
ทางเจ้าหน้าที่เป็นไปได้
หม้อหุงข้าว
กาน้ำพร
กาน้ำร้อน
ตู้เย็นก็ได้เอามา
โอ้หาสแต็กอีก
อาจจะฟังรถของเราเนาะ
เอา
อาจจะทางรถของมา
ไปทางนี้อยากไปซื้อน้ำร้านค้าทั่วไป
มีจัดจำหน่ายทั่วประเทศ
จัดจำหน่ายแต่ว่าราคาขวดละสามสิบห้าบาท
ถึงสามทุ่มบ่เนาะหมอลำสิขึ้นบ่เนาะหลับแล้วหาวหลาย
เมื่อนี้เฉพาะพิเศษพี่น้องหมอลำ
เหมาเหมาเหมา
เออ
ขวดละเจ้ากินฮอดปีนาผู้เด้นี่
ใจใดสมควรเป็นปรารถนา ดังที่สันอาราธนาขึ้น
ร้อยเศร้าแค่ไหนผู้ข่อยกระลุกทุนตัว เอาเงินมาทอนเพิ่นเองเพิ่นแม่นหมื่นผู้เด้นี่
หากเยี่ยมมาบอกทันที มี กับทุกข์กระไดเป็นคนไห้
มันเป็น
เอา
กระบางนี้
อะไรแบงค์มือนะพวกมึงกันนะ
เอาซื้อมาจูดน้ำอีเมล
อันเวรกรรม
นะ
คือพูด
ในโลก
เดี๋ยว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 
ยังว่าสาม
มนุษย์นี้มี
เดี๋ยว
สี่สิบเลย
เกิดแก่มากเจ็บตาย
กันถามพนักงานก่อนบริพนักงานเท่าปลายบัน
จง
ขอบคุณนะ
ไดครับ
สลายไปตามกับ
แม่เด้องามบ่ผิดอาย
ต้องปลาออร์แกนิกตัวนี้
ออกแกนนี้ก็ยังว่า
บอนอนะครับบอนอเก้าสามเก้านะครับเป็นของรถ
พี่น้องเปิดใจร้องซิมเบิงบัดนี้ติดใจได้บาทนี่
ครับพี่น้อง
ขอเรียนเชิญออกไปทางรถเนาะ
เออที่ได้น้ำหาแล้วบัดนี้อยากไปซื้อน้ำหางสรรพสินค้ายา
ด้านเจ้าหน้าที่เป็นได้นะครับทาง
เอาพี่น้องทางพี่มาท่านใดเนี่ย
เหลือร่างสุดท้าย
ประตู
พี่น้องทางนี้บัดนี้
ด้านตะวันตกนะครับของรถของเราได้อีกนะครับ
เอาบ่ก่อนแม่
เอาขยะ
ทาง
เอาก่อนไหนมันจบ
ใส่ถุงเนี่ย
ทางเจ้าหน้าที่เป็นแจ้งได้ต่อมาเนาะ
กระถาฟังอยู่เทิงเวทีผุนละเนาะ
ประกอบ
ซ้ำ
หาที่เลขแจกกับอาของเรา
เอาจะเฝ้าโสกันเด้อเสียง จะเฝ้าเด้อแม่ขายของอีกสักวัน โอ้ยถ่ายรูปสักวันเพิ่นเหมาต่างว่าสองชุดผุนตัวนี้ไอ้ผู้นั้นน่ะได้เครื่องใส่ไฟฟ้า
บอนอ
เครื่องใช้ไฟฟ้ามีอย่างเนี้ยมันเอามาแจกมาเนี่ย
มีพัดลม
มีพัดลม
บอกเจ้ากินฮอดปีนาผุนเด้นี่
ใดก็ได้สมควรเป็นปรารถนา ดังที่สรรหามา
ร้อยเศร้าจะไหนผู้ข่อยกระลุกทุนตัว
เพียง
เอาเงินมาทอนเพิ่นเองเพิ่นมีแบ่งหมื่นผุนเด้นี่ปั่นกัน
หากเยี่ยมมาบอกครบที นะครับพาลูกพาหลานนะครับพาของพาโม
ลูกถวยปั่นกันกับหลาน
พูดพูดถ้าพูดกันสิโอ้ย
เดินทางมา
นะบ่ผสมสีบ่ใส่ผงชูรส
ที่ อาจจะเป็นของมาเนาะอาจจะ
เออ
มักน้ำปลาแท้บ่มีสารเจือปนหยังทั้งอยากไปซื้อน้ำร้านค้าทั่วไป
นะครับ อาจจะเป็นรถจะเป็นของมานะครับขอเพื่อกันด้วยครับ
มีจัดจำหน่ายทั่วประเทศ
จัดจำหน่ายแต่ว่า
ถึง
เอาไปทาง
ราคาขวดละ
สามทุ่มบ่เนาะ
มา
สามสิบ
เด้อ
หมอลำ
ห้าบาท
เรียน
สิขึ้น
เมื่อ
เชิญ
บ่เนาะหลับแล้วห่าว
นี้เฉพาะพิเศษพี่น้อง
เมื่อนี้เขามา
หลาย
หมอลำ
เหมาเหมาเหมา
ขอความประโยชน์เนาะ
เออ
ขวดละ